สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลแล้วก็ของงวดประจำวันที่ 27 นะครับผม สำหรับวันที่ 27 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 3 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมมา 3553 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 22 สำหรับในรอบพิเศษนะครับผม มา 42 นะครับผม สำหรับในรอบปกติมา 21 แล้วก็ 44 สำหรับในรอบ VIP นะครับผมมา 55 นะครับผม สายเบิ้ลเมื่อวานมาโหดมากนะครับผม ก็เข้าทุกนอยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางนี้เข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับวันที่ 28 นะครับผม จะอยู่ที่ 1 กับ 7 1 มี 14 15 16 18 13 นะครับผม 7 มี 70 73 74 75 และก็ 76 สำหรับตัวกันนะครับผม เป็น 40 นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 11 33 44 77 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมจะมี 314 218 173 แล้วก็ 875 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์ กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ